ยังสวยนะเนี่ย ไอ้ค่ะคิดถึงมากค่ะ คิดถึงมากค่ะคิดถึงมากค่ะ ทั้งสองสาวพี่รักน้องไม่จาง
ขอ มอบกายถวายตัว
จุก อะไรของมันวะ
ไว้เป็นข้า
ไปด้วยกันนะคะไปด้วยกันนะคะ
จ้า ถึงดูดาว่าไร
สู้เขาสิ
คอยเรียบเรียงเป็นคู่ เคียงปฏิบัติคอยพัดวี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ที่พามาเนี่ยนะจะบอกให้นะพามาให้ไกลจากพระปิ่นทองเพราะว่าฉันเนี่ยหึง
หึง
ใช่
เดี๋ยว
ก็สวยขนาดนี้ไม่หึงมั้งก็สวยขนาดนี้ไม่หึงมั้งก็สวยขนาดนี้ไม่หึงมั้ง จริงแล้วฉันน่ะเป็นผู้หญิงเนี่ย
เป็นผู้หญิง
ใช่ฉันไม่เคยทำอะไรใครเลย
ว้ายสะโถโถทิม
ชอบใช่ไหม
ชอบไหมคะ
ชอบฉันหรือชอบใครชอบฉันหรือชอบใครชอบฉันหรือชอบใคร
เป็นบ่อยๆนะชอบแบบนี้ ออนแอน
เพื่อเคลื่อนคลายความรัก ที่
เจ้าค่ะ
ไปนะ
ไปเหรอเจ้าคะ
ไปแล้ว
ไวจังตาหวานจังเลย
สบาย
ตาหวานจังเลย